สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง นักษัตรนะคะ ในสถานการณ์ความรักคาดการณ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย มาดูแนวโน้มความรักของ สิบสอง นักษัตร จะเป็นอย่างไร เป็นการคาดคะเนคาดการณ์นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วหรือกำลังจะเกิด นะ หรือเป็นเรื่องของอนาคต เพราะฉะนั้นเข้ามาเช็คหรือมาดูก็อย่าจริงจังอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ถ้าเกิดเจอเรื่องราวที่มีความสุข นะ เราก็ ดีไป อ่า มีความสุขไป นะคะ ถ้าเจอเรื่องราวที่มีปัญหาก็ คอยตั้งรับและหาหนทางที่จะแก้ไข นะคะ ว่าจะทำอย่างไรดีชีวิตความรักครอบครัวจะได้มีความสุข นะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นการการทำนายโดยรวมๆนะคะ นะ การทำนายคราวนี้เราจะมาดูนักษัตรปีระกา ปีระกาหรือปีไก่ จะเป็นยักษ์ผู้ชายนะคะ จะเป็นธาตุเหล็ก นะคะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่เหมือนกันนะ คนปีไก่เนี่ยนะ นะ ใครมีแฟนหรือว่าคิดจะจีบคนชาวปีไก่เนี่ย ชมเขาไว้ก่อนนะ อย่าไปขัดแย้งเขาอ่ะ อย่าไป ตำหนิอะไรเขาก็ไม่ชอบหรอกนะ ชอบคนชมไว้ก่อนนะ ถ้าอยากได้ใจเขาอะในเรื่องของความรักนะคะ นะ ถ้าได้ใจคนปีระกาเนี่ย โอ้โห เขาจะแบบ ความรักกับคนรักจะทุ่มเททำให้นะดูแล นะทั้งกายทั้งใจดูแลจน ด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะ คนปีไก่เนี่ย ถ้ามีความรักเนี่ย มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง กับคนรักอย่างมากๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะ เราจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ระบุนะว่าจะดูในช่วงไหน แต่จะดูให้อีกครั้งหนึ่งเป็นรายเดือนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น การดูในคราวนี้เป็นการคาดการณ์คาดคะเนนะ ปีละกาในปีหน้าถือว่านะมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นนะในความรักเนี่ย บางท่านเอาอกเอาใจกันจนผิดหูผิดตาเฮ้ยมาแปลกๆ เฮ้ยมาแปลกๆต้องการอะไรกันแน่เนี่ยเวลาดีก็ก็คิดว่าเป็นเรื่องแปลก เป็นอย่างนั้นนะเวลาไม่ดีก็ บอกมีปัญหาอ่าก็หาเรื่องทะเลาะแต่พอดีเข้ามามันก็รู้สึกแปลกใจอะไรแบบนี้มันแปลกๆกับที่ไม่เคยที่จะทำแบบมาก่อนอะไรนะมันเป็นอย่างนั้นนะในปีหน้าเนี่ยมันมีแนวโน้มแบบนั้นนะคะ เฮ้ยมาแปลกๆไม่เคยทำก็เคยทำอ่า นะแม้จะมีความเศร้าอยู่บ้างก็ตามนะในปีหน้าในชาวไก่เนี่ย ชาวละกาเนี่ยนะคะกับความ ปัญหาเรื่องหลายๆอย่างนะมันแน่นอนอยู่แล้วความรักมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ ในเรื่องอ่าปัญหาในลักษณะของมีเรื่องปิดบังคนรักหรือ คนที่หนักหน่อยก็คืออาจจะมีทางเลือกอ่ะเพราะการแบบ อ่าการเข้าใจผิดหรือ ไม่ไว้ใจคนรักอ่ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับเป็น เป็นในสถานการณ์ที่ไม่เข้าใจอ่ะ ความรักของคุณกับฉันเนี่ยรู้สึกมันสลับซับซ้อนคุณมีเรื่องปิดบังอะไรกันไหม คุณมีเรื่องปกปิดอะไรฉันไหมอ่า แต่ว่ามันก็มี เป็นอะไรที่ดีอยู่นะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นความรักต่างวัย นะหรือคนในเครื่องแบบเนี่ยทำงานหน้าที่การงานคนรักนี่มีความสุขมากในปีหน้าเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากเนี่ยทำให้เกิดปัญหาระแวงไม่ไว้ใจนี่แหละ เขารู้สึกว่าเขาชอบหรือแล้วเขาชอบในสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะมีความสุข นะในสิ่งที่เขาทำมีความความสุขใน มีคนเข้ามารุมมาจีบหรืออะไรก็ตาม เข้ามา ให้ความสำคัญกับเขาอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นและเขาก็รู้สึกเออแฮปปี้ แล้วก็ ในสถานการณ์อนาคตเนี่ย นะมันเป็นเรื่องราวที่บางท่านยังผูกพันผูกมัดกันในเรื่องของการมีบุตรนะ หรืออยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีโอกาสที่จะได้ไป เดินทางไปต่างประเทศหรือคนที่อยู่ไกลกันเนี่ยมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ยบางท่านรอคำตอบรอความหวังจากคนรัก นะยังเหงาเหงาบางทีก็อยากจะตัดสินใจเลือก บางทีคนรักก็ปุบปับโผล่มาพูดในลักษณะที่มันดีมากเลยจนคุณแบบ นะในความสัมพันธ์เนี่ยถือว่า ยังรักและลุ่มหลงซึ่งกันและกันนู่นนะ ไม่ใช่ธรรมดานะรักและยังลุ่มหลงด้วยอีกส่วนหนึ่ง รักมากแล้วก็บางท่านอาจจะมีความสัมพันธ์กันแบบ อยู่ก่อนแต่งหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบปุบปับอยู่ด้วยกันเนี่ยโดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ยหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะ นะมันอยู่อย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะคะ อืมแล้วก็มีความพร้อมหลายๆอย่างในอนาคตนะทั้งฐานะทั้งความพร้อมที่จะเปิดตัวความพร้อมที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ชอบหรือว่าเออ อ่า แฟนของ เอ่อ เอ่อเป็นคู่ครองที่อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้ความแบบก็คือเห็นดีเห็นงามนะแล้วก็อยากรู้ว่าคำตอบจะเอาไงคบกันมานานอะไรประมาณนี้นะคะในปีหน้าของชาวไก่มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อืมเอาเรามาดูคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยบางท่านนะอาจจะ แม้จะมีความสุขในครอบครัวอยู่นะในบางท่านเนี่ยแต่ ต้องระวังการใจร้อนหรือสิ่งที่ กระทบกระทั่งนะ หรือการรับผิดชอบครอบครัวหรือลูกเนี่ยความผูกพันทางสายใยเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะ มีความรักกันมากมากขึ้นอยู่ตรงจุดนี้แต่ปัญหาที่มันมีอยู่ก็คือการการระแวงซึ่งกันและกันแล้วก็ปัญหามือที่สามเนี่ยแหละนะคนที่มีครอบครัวเนี่ย แต่ว่าก็ในช่วงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอ่ะคนรักรู้สึกมีความสุขผิดปกติ เข้ามาหาครอบครัวหรือว่ามีความสุขที่ในสิ่งที่เขาเป็นน่ะ บางท่านน่ะคนรักอาจจะออกบวชหรือถือศีลหรือปฏิบัติธรรม นะคะเป็นอย่างนั้น นะคะอ่า บางทีก็ปล่อยวางนิ่งๆนะคนที่มีครอบครัวเนี่ย มันถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง เอ่อ มีเรื่องราวที่ยังไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันหรือมีอะไรที่มัน เอ่อมีปัญหาที่มันซับซ้อนนะจริงๆแล้วคนที่มีครอบครัวเนี่ย มันยืดเยื้อมาเนี่ยบางทีก็ เกี่ยวกับมรดกหรือข้อตกลงเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ตัดสินใจที่จะแยกกันอยู่หรือต่างคนต่างอยู่เนี่ย มีการตกลงเรื่องการที่จะ ดูแลบุตรหรือดูแลครอบครัวเนี่ยคุณก็จะมีข้อตกลงที่ดีได้ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างเช่นเรื่องเงินเงินทองทองหรือการรับผิดชอบเป็นที่พอใจของคุณ นั่นเป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับบางท่านนะแนวโน้มในปีหน้านะคะเป็นการคาดคะเนนะคะเดี๋ยวจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกครั้งหนึ่งพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์จะเปลี่ยนไปนะไพ่จะเปลี่ยนไปมันอาจจะไม่เป็นตามที่เราพูดก็ได้เพราะว่ามันสถานการณ์มันเปลี่ยนถ้าเกิดเรารู้ว่าปัญหาของเรามัน นะคะเราก็ไปทำบุญทานศีลภาวนาเนี่ย มีสติมากขึ้นนะในการที่จะตัดสินใจให้รอบคอบโดยเฉพาะความใจร้อนนะที่จริงแล้วพูดจาดีนะ อ่าพูดจาดีมากมีเสน่ห์ในการพูดจาคนรักก็ชอบนะมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าต้อง บางทีก็ผิดหูไปนิดเดียวเนี่ยก็มีเรื่องขึ้นมาเลยนะสำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ยกับเรื่องราวที่มันอยู่ในใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าขุดคุยเรื่องเก่าๆเดิมๆเรื่องที่มันสร้างสถานการณ์ไม่ดีนะประคับประคองครอบครัวไปรู้สึกว่าเขามีความแฮปปี้อยู่โดยเฉพาะคนที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ย นะคะหรืออ่าคนในเครื่องแบบเนี่ย นะคะ บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองอยู่ว่าเออคู่ ครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไรอะไรเนี่ยนะ ถือว่าวางตัววางตัวได้อย่าง มีความนิ่งเฉยมีความแบบปงๆอ่ะว่างั้นเถอะนะ แต่สิ่งสำคัญในเมื่อมีความสุขมาแล้วคุณต้องควบคุมอารมณ์ของคุณนะไม่ว่าจะเป็นความสุขทางลูกหลานมีความสุขทางด้าน สายใยบุตรหรือบางคนอาจจะเริ่มมีบุตรบุตรขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกแฮปปี้ดีใจอ่ะ นะมีลูกขึ้นมาอีกเออมีสมาชิกใหม่เข้ามาหรือมีความรู้สึกมีความสุขทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเรา นะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอารมณ์บางทีมันก็ นะบางทีบางสิ่งบางอย่างพูดผิดหูไปนิดนึงก็มีปัญหามันเป็นอย่างนั้นเพราะบางบางท่านยังมีเรื่องราวที่อยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ย นะคะ ก็ถือว่านะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ นะคะสำหรับ คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้ว แม้จะแยกกันอยู่หรือแม้ต่างคนต่างอยู่ก็ตาม แต่ว่ายังมีลูกหรืออะไรหรือความรับผิดชอบยังมีอยู่ นะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย อันนี้ก็ดีมากเลย แต่ว่า ระวังอย่าหูเบานะ บางทีคนรักอาจจะถูกใส่ร้ายหรือตัวเราอาจจะถูกเข้าใจผิด หรือการเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน จริงๆแล้วมีความสุขมากนะ นะ ความรักแม้มันจะรักๆเลิกๆคนที่คบกันเนี่ย แต่ถือว่านะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน รักกันมากแบบอย่างแบบ ถ้ามีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเนี่ยระวังพลาดพลั้งมีบุตรนะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องควบคุม มีความรักกันอย่างแบบเขาเรียกว่าอาจจะ อยู่ก่อนแต่งหรือว่าพลาดพลั้งเผลอไผลอะไรอย่างเงี้ย ลุ่มหลงในความรักความเสน่หาความใคร่เข้ามาเป็นอย่างนั้นนะสำหรับคนที่คบกัน นะ แล้วก็ ผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามนะ แล้วก็รอว่า คู่นี้จะเป็นยังไง ความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงนะคะ โดยเฉพาะบางท่านอาจจะ มีแฟนไกลนะ หรือว่าเป็นคนชาวต่างชาตินะคะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะ ก็คือเห็นดีเห็นงามชอบอะไรประมาณนี้ วันนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ยัง ให้คือมีความยินดีในความรักของของทั้งคู่อะนะ ว่ามีความพร้อมเมื่อไหร่พร้อมหรือยัง มีความพร้อมนะ ทางด้านการเงินต่อไปมีโอกาสเปิดตัว นะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นที่ดีต่อกัน มีโอกาสสร้าง เอ่อ สานสัมพันธ์ดียิ่งขึ้นไป นะคะ นั่นเป็นอย่างนั้นนะคะ รู้สึกคนรักเขามีความสุข นะ แฮปปี้ อาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือว่าไปกินเล่นเที่ยวผ่อนคลายกัน นะคะ แต่ต้อง นะคะ ความเหงาที่อยู่ในใจเนี่ยมันก็มีนะ เพราะว่าบางทีเราต้องอย่าหูเบา บางทีมันทำให้มีเรื่องราว เรื่องเล็กๆน้อยๆ จุกๆจิกๆ ปัญหารายวัน บางทีปัญหาจุกๆจิกๆ งุ๋มหงิมอย่าเอามาเป็นอารมณ์ เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาลักษณะของ เข้าใจผิดหรือหูเบา เข้าใจคนรักผิดเนี่ย ทั้งๆที่ยังมีความรักต่อกันอย่างมากๆเนี่ยแหละ นะคะ แล้วก็บางท่านมีโอกาสจะมีบุตรขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องนะ ถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าพึ่ง ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ แต่ถ้าคุณอยากมีคุณก็จะได้แล้วในปีหน้าเนี่ย แต่เมื่อเมื่อมีแล้วเนี่ยคุณต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะ นะ เรื่องราวบางอย่างนะ บางทีนิ่งได้ก็นิ่งนะ เพราะว่า คำพูดคำจาบางที เพราะความมีเสน่ห์ของคู่รักเนี่ยนะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็เถอะ นะ มันเป็นอย่างนั้นนะ ทำให้คนเข้ามาชอบมารุมทำให้มีเกิดการเข้าใจผิดกันมันเลยเกิดปัญหารักๆเลิกๆงอนกันไม่พอใจฉันจะเลือกเส้นทางแล้วไม่เอาแล้วพอแยกกันไปนึงรู้สึกเหงาคิดถึงกันเนี่ยก็กลับมาคืนดีกันเป็นอย่างนั้น นะคะสำหรับนักษัตรปีระกาในปีหน้าแนวโน้มมันเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นต้องหนักแน่นนะคะจริงๆแล้วชาวละกันนิดเดียวนะเขาเป็นคนที่แบบ นะ ไม่ชอบจะวุ่นวายเท่าไหร่นะถ้ารักใครก็ซื่อสัตย์ซื่อตรงทุ่มเทให้หมดทั้งกายทั้งใจเลยแหละ นะแต่คนรักนี่สินะมีเสน่ห์เหลือเกินในปีหน้าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นรักต่างวัยนะคะมีรักต่างวัยนะเข้ามา หรือคนในเครื่องแบบแม้กระทั่งชาวต่างชาติเนี่ยเป็นอย่างนั้นมันเด่นชัดนะบางท่านก็มีโอกาสได้เดินทางไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะ อืมเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีความเหมาะสมนะการมองมีความเหมาะสมกันหลายๆด้านมีความพร้อม หรือถูกจับตามองสายตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะดูนะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่อยู่นะคนที่คบกันเนี่ยอย่าคิดว่าผู้ใหญ่เขาไม่มองนะเขาลองดูดูอยู่ นะคะเขาก็เห็นดีเห็นงามอยู่ นะคะ ว่ายังรักกันดีจริงๆก็รักกันดีนะปีหน้าก็มีความพร้อมหลายๆด้านเข้ามาอยู่นะคะ มีโอกาสดียกเว้นคุณจะต้องอย่าหูเบาหนักแน่นนะคะ อย่าเอาแต่อารมณ์นะ นะคะ รักๆเลิกๆอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะ อย่างไรก็ตามนะคอยดูการติดตามเป็นรายเดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นประคับประคองความรักให้ดีก็คือโดยการทำบุญ ทานศีลภาวนามีสติอะไรละมีสติมากขึ้นในการที่จะพูดจะจาจะทำอะไรให้คิดให้ถ่องแท้ก่อนนะถ้ายังรักกันอยู่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอย่าชวนทะเลาะแม้กระทั่งมันมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามาบางทีมองข้ามไปก็มองข้ามไปซะอย่ามาใส่ใจมากนะบางทีรู้เห็น เหมือนไก่เห็นตุนตีนงูงูเห็นนมไก่นิสัยใจคอน่ะรู้จักกันดีมากถึงขนาดนั้นแล้วเราก็รู้จักเออเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็เออ อย่าไปใส่ใจมากนักอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูคนโสดนะ คนโสดมีโอกาส นะคะที่จะ ความรักเข้ามาอยู่ นะเป็นอย่างนั้นหรือคนในเครื่องแบบเนี่ยว่าไปก็เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเป็นรักต่างวัยแม้กระทั่ง ชาวต่างชาตินะ นะมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติมาพูดคุยด้วยจริงๆแล้วในความรู้สึกของชาวละกาที่เป็นโสดนะ นะก็มีความ มีความเหงาอยู่ในใจอยู่คืออยากตัดสินใจมีใครสักคนแต่อยากดูดูไป นะกลัวมันจะพลาดพลั้งอ่ะกลัวมันจะผิดพลาดมันจะแต่ใจหนึ่งยังยังโหยหาคิดถึงอยู่ในใจนะมันเหมือนกับว่า ชาวละกาโสดเนี่ยเหมือนกับในใจยังเหมือนกับยังคิดถึงใครอยู่มากมากเนี่ย เหมือนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไกลแสนไกลอะไรประมาณนี้นะ ใฝ่ฝันคิดถึงมากเลยกับคนนี้ นะเอื้อมก็เอื้อมไม่ถึงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น แต่คนที่เข้ามาเนี่ยเขามีความชอบชาวละกาอยู่นะ นะมีความชอบแล้วก็เป็นคนที่ อารมณ์ดีอัธยาศัยดีพูดจาดีนะอาจจะเป็นอ่า อ่า มีความพร้อมทั้งหน้าที่การงาน ทั้งฐานะ หลายๆอย่างนะนิสัยใจคอรู้สึกเขาชอบพอแต่ก็มีความเจ้าชู้ไม่น้อยมีคนมารักมาชอบเขาก็เยอะเหมือนกัน นะคะแต่ความสัมพันธ์ของคุณกับ คนที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนากันอยู่แต่การพัฒนาของคุณบวกบวกไปกับการระแวงไม่ไว้ใจ บวกบวกกับการที่ต้องการคำตอบเร็วๆต้องการที่จะตัดสินใจว่าเราจะคบกันอย่างจริงๆจังๆหรือไม่เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังเร็วๆให้สถานการณ์มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะมันจะมีประมาณว่าคุณอาจจะ อพอไม่ชอบปุ๊บก็เปลี่ยนละไม่เอาไม่คุยอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นนะบางที มันยังลมพัดลมเพอยู่นะสำหรับคนโสดแต่จริงๆแล้วก็อยากมีอยู่นะโดยเฉพาะ คนที่ต้องระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษก็คือคนโสดเนี่ย คนโสดที่เป็นม่ายเนี่ยมีเรือพ่วงเนี่ย เป็นห่วงกลัวเขาจะไม่รัก นะกลัวกลัวเขาจะไม่รักครอบครัวเราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดูคนดูก็เลยดูแบบ อย่างค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะคะ ถ้าผู้ใหญ่ไม่ชอบคือให้ความสำคัญกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะชาวละกาเนี่ยนะเป็นอย่างนั้นในปีหน้า นะคะ โอเคถือว่านะ สิ่งถือว่าความรักของชาวละกาก็ไปได้ดีอยู่นะในปีหน้าเนี่ย นะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในลักษณะของการคาดหวังกับคนรักในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยส่วนหนึ่งนะ แล้วก็อาจจะมีการออกบวชหรือถือศีลนะคะคนรักแม้กระทั่งตัวชาวละกาเองในบางท่านนะ ถึงแม้จะมีเรื่องราว ปิดบังหรือมีปัญหาความรักปกปิดรักซ้อนหรือปัญหารักสามเศร้าก็ตาม นะแต่มันก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคนรักก็ถือว่ายังมีความรักให้อยู่ มีความสุขที่ได้รักอยู่ แล้วก็ สำคัญที่สุดอาจจะ อยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะคะ สำหรับบางท่าน นะคะ แล้วก็คนโสดก็มีโอกาสได้เจอคู่อยู่อาจจะเป็น คนในเครื่องแบบหรือชาวต่างชาตินะคะ นะคะเข้ามาอย่างแน่นอน นะคะ ควบคุมอารมณ์ส่วนหนึ่งแล้วก็ปัญหาจุกจิกนะอย่าเอามาพูดมาคุย นะผ่านไปได้ก็ผ่านแล้วโดยเฉพาะการมีทางเลือกเนี่ย นะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะคิดให้ถ่องแท้ก่อน นิ่งได้ก็นิ่งเงียบได้ก็เงียบไปก่อนโดยเฉพาะการเข้าใจผิดคนรักเนี่ยนะคุณต้อง คิดให้ดีว่ามันมันถูกหรือผิดมีเหตุมีผลนะคะอย่าด่วนตัดสินใจไม่เอาฉันไม่ ฉันจะเลิกฉันจะไปนะเพราะว่าถือว่าเป็นถือว่าเขาอะ รู้สึกว่าดีขึ้นกับเราในช่วงปีหน้านี้นะคะ ในเรื่องของความรัก โอเคนะคะสำหรับท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ อย่าซีเรียสบางทีสถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปใน ในขณะเดียวกันที่เราเปลี่ยนพฤติกรรมสถานการณ์ก็เปลี่ยน จะมีการทำนายแบบรายเดือนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ท่านไหนไม่ชอบผ่านไปส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ